ผู้แข่งขันทั้งสองเข้าสู่รอบตัดสิน
ไอ้เท้าเท้า เอ้าเฮ้ย มึงมาจังไดเนี่ย
เล่นเลยเล่นกันนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้เล่นอันนี้ของจริง
แมน มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีพุ่นเด้อเอ้ย
เซ็กซี่เซ็กซี่แหมมึงนี่เซ็กซี่เล่นหญิงดูเกมเซ็กซี่ เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ เดี๋ยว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  ไอ้ไอ้ไอ้นัทไอ้นัทบังหลวงไอ้นัทบังหลวงไอ้ นัทไอ้นัท
เดี๋ยว สู้จะกันสันบ่เดี๋ยวเนี่ย
สู้แจ็คเลยเว้ยเนาะ
เฮ้ยนิดเลยนิดเลยนี่นิดเลยนี่
สู้ไปหู้จะกันจังได
โอ้ยเรื่องมันนานมาแล้วที่เล่าให้ฟัง
เราไปเรา
มีเออมีอยู่ครั้งหนึ่งนะต้องไปจับยาบ้าที่แม่น้ำโขงนะปั๊บมันเดินมาเลยคนนั้นนะทางนู้นเข้าไปเลยปุ๊บเปิดผ้าเลยตึ้ง
พันเม็ด
ยาบ้า
เม็ดมะขามครัว
ว้าย
เฮ้ยบักที่สองนี่บักที่สองนี่ขนมาเป็นเปเลยเขาเขาจับกลุ่มโรยตูลงมาจากคนเลยเขา เขาจับกลุ่มเปิดทางบอกโอ้โหผง
ผงขาว
ผงซักผ้าเอาไปขายทั้งดอย
ว้าย
แล้วนี่นะคนที่สามนะ
ยังมีคนที่สามอีก
เออคนนี้สำคัญเลยนี่นี่ตุ้ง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 ปืนแม่แล้วปืนแม่แล้วตำรวจสั่งหยุดนานนี่คือการจับกุมวะไอ้นั้นยกมือผมไม่สู้วะข้าเพิ่งเปิดผ้าเลยตึ้งแป้ง
แป้งมัน
เออ มันทำรัดหน้าค่ายข้างบนกัน
เฮ้ย
อ่ะมาแข่งกันต่อศึกแห่งศักดิ์ศรี
พอแล้ว
ไม่แข่งกัน
เฮ้ยหมูหมอเชียวเฮ้ย โดนโดนพ่อกันจังสิมันต้องฉลอง
อ้าวว่ายังไงเนาะ
ดีจ้า
สวัสดีครับไอ้ทิดหมาน
สวัสดีสาวแพนบ้างผา
เป็นยังไงแน่ฮอดใสแล้ว
เอาสิฮอดใสก็ฮอดบ้านนี่เว้ยอยู่บ้านนี่ไหม
บ่แมนอันที่บอกว่าสิไปนั่งทางในเบิงเลิกเบิงย่ามไม่ค่อยน่ะฮอดใสแล้ว
เลิกอีหยัง
ก็เลิกแต่งนั่นตีเลิกแต่ง
โอ้ยบ่ยากเลิกแต่งก็บ่ต้องแต่งแหม
เออบ่แม่นจ้าไอ้ทิดหมานหมายถึงว่าเลิกอ่าเลิกงามย่ำดีที่ข่อยสองคนสิแต่งกันนะแม่จ้า
โอ้ยเว้าหยอกดอกเว้าหยอกซื่อๆดอกเบิ่งให้แล้ว ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาเป็นเกษตรเด้
ฮะ มาฮอดเกษตรนวมินทร์เลยบ่
แม่นมันสลุลาดพร้าวออกไปบางกะปิพูดเลยเว้ย บ่ฮู้หยังจะเว้าแม่ คันบ่แต่งตามเรื่องที่หาให้เนี่ยก็สิมีดาวข้อน้อยเอามาแทรก
ดาวข้อน้อยแล้วมันเข้ามาแล้วมันสิเฮ็ดให้เป็นหยังล่ะจ้า
มันก็สิมีอันเป็นไปให้บักผาน่ะไปมีเมียน้อย
ฮะไอ้ผาไม่แม่น้อยนี่ไอ้ผาเจ้ามีแม่น้อยบ่ไอ้แค่จะสิ
แอนเดี๋ยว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 ยังบ่ทันแต่งฟังเราเว้าให้จบก่อน
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เด้ เพราะว่าอ้ายน่ะมันเจ้าโซ่แม่นบ่ไอ้ทิดหมาน
แมน
เห็นบ่ข่อยบอกแล้ว
โอ้ยไอ้ทิดหมานบอกให้มันดี
อ๋ออ๋ออ๋อบ่แมนถามไว้โพดเคลิบมาเนาะเอาตามนี่เด้อเลิกงามยามดีที่โตสองคนน่ะสิได้แต่งกันก็คือมื้อวันที่แปดเดือนแปดเวลาแปดโมงแปดนาทีแปดวินาทีเด้อจังสิไปกันรอด
ว้า ดีใจหลายดีใจดีใจครับดีใจเหลือดีใจหลายดีใจ
โอ้ยมันจะดีใจยังจะรอดเถอะ
เออดีใจเลยนะ
ลูกสาวกูนี่เมื่อก่อนมันเป็นทอมเฮ้ยเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง เฮ้ย โอ้ย
อย่างว่า
แต่ว่าสิไปใส่นี่
ไปเลาะ
ไปหาผู้บ่าวบอก
สาวด้วยเนาะ
โอ้ยพอบอกหลายเทื่ออะไรให้เศร้าเป็นทอมให้เศร้าเป็นทอม
พอ ข่อยเป็นทอมมันเป็นนักหัวผู้ใด
มันไม่ได้หนักหัวไผดอกมันหนักใจพอนี่ โอ้ยเศร้าซาเศร้าซาลูกเอ้ยพอวายละ
บ่เป็นหยัง
โอ้ยประชดได้นี่ โอ้ยคือจังสิ พอมีลูกสาวผู้เดียว แม่มึงก็ตายไปแล้วพ่อหวังว่าพ่อสิได้อุ้มหลาน
โอ้ยพอถึงข่อยสิเป็นทอมนี่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้างานเวียกงานบ้านหากับข้าวกับป่าข่อยก็หาให้เจ้าเฮ็ดให้เจ้าได้เบิดทุกอย่างบ่พอติ
เออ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  เรื่องของทอมบ่เป็นหยังดอก แต่พอขอลองอีกอย่างหนึ่งได้บ่
อีหยัง
นี่ ไปโกนออกซะ
บ่ บ่โกนดอก
โอ้ยพออายเขามูพอเนี่ยมันหล่อเพราะว่าลูกสาวมีขนชีกันแล่โอ้ย
พอข่อยว่าเอาออกเด็ดขาดเพราะว่าอันเนี้ยคนกินแล่นี่มันแสดงความเป็นแม่ของข่อย
โอ้ย พอบอกให้ไปโกนออก
บ่
สิโกนหรือบ่โกน
บ่โกน
ถ้าบ่โกนบ่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
พอ ภาษาคนที่แล่นี่ ถึงกับไล่ข่อยออกจากบ้านเลยเด็
โอ้ย
พอนี่บ่เข้าใจความเป็นแฟชั่นของสาวเลย
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยเป็นไดล่ะ มือปราบทอม
เออต้นบักลาไปเฮ็ดอิทาไหนล่ะเนี่ย
เกิดเฮ็ดหลายทายดอกพอ
เฮ้ยเฮ็ดท่าไหนมึงก็เฝ้าบอกเพื่อนไป
เออเออบอกเลยบอกเลย
เออไอตัวเราไม่ได้เป็นคนเห็นดอกจ้ะ
เอา
หนูอ่ะเป็นคนกลุ่มมาเล่า
เป็นไงเต็มเป็นไงลูกสาวกู
คือสิภูมิใจคักเนาะ
เออภูมิใจภูมิใจ
จากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในประเทศจีน องค์การอนามัยโลกได้ประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ โดยได้มีความห่วงใยว่าเชื้อจะแพร่กระจายไปในประเทศที่มีความอ่อนแอ
ไอ้เพียว
ฮะ ไปติดโควิดดิว้ายสิว่าตายบ่
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาแตะ
เฮ็ดได้ดีต้น
โอ้ยบ่ติด
เอ้าบ่ติดบ่ติดคือใกล้บ่ได้ซะ
โอ้ย ขี้เดียด
แสดงว่า ข่อย ข่อยบ่ติดโควิดแล้วเว้ย
เอาเท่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 าลูกทำแม่มันสวยแล้ว
สวยแล้วบ่
สวยแล้วตัว
โอ้ตายกูโอ้ยใส่เบ็ดไปปอบพยายามกันเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เจ้าต้องใส่แมสซะก่อน
ใส่แมส
เออ
สิใส่เฮ็ดหยังก็แค่พยายามเบ็ดซื่อ
ๆโอ้ยเดี๋ยวไอ้แพนมันสิด่า
โอ้ยเนาะจะเป็นยากใส่ก่อนติ เนี่ย หัวเราะอย่าง
นี่แค่ยังนี่เหรอ
เอ้า โอ้ยสัมพอแล้วกินมันตุตุโอ้ย เว้ย
โอ้ยก็เดี๋ยวพาไปผมสิหาให้
บักโควิดเนาะบักโควิดคือมาตอนนี้เนาะจังซี่แหละเขาเอิ้นให้เกิดทุกข์นี่แม่ เฮ้อจะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิไปไสมาไสนี่ก็ไปลำบากบ่มีแมสใส่แม่ ประเทศไทยเนี่ยเฮ็ดแมสตั้งหลายซักไปใส่หมด เป๊ะเลย จังซี่แหละขันบ่มียานสมาธินี่ คิดบ่ได้เด้
จ๊ะเอ๋แค่อยู่จ้า
เย็บผาจ่ายผา เฮ้ยเฮ้ยนี่ผาไปยังคือมาใส่แม่ห่างไปหนึ่งเมตรเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ไปใส่มาใส่ไอ้บ่ใส่แม่สันติ
ก็บ่ได้ไปใส่ ก็ออกบ้านมาก็มาหาแพทย์นี่ล่ะ
บ่ได้ไอ้ออกบ้านมากก็ต้องใส่คือกันโหบ่คนเฮาน่ะกาดอย่าตกเจลล้างมือน่ะก็ต้องใส่ห่างกันหนึ่งเมตรเราก็ต้องใส่แม่ตลอดเวลาพร้อม
แล้ว อยู่บ้านผู้เดียวมันบ่ต้องใส่ก็ได้
ต้องใส่ที่ละอ้ายเป็นอย่างเขาบอกฟังสินี่มาหนีเลยเอาเจลล้างมือไปเอามือมาเร็ว เอามือน่ะ ล้างให้สะอาดเด้อ แม่เอาเอาไปใส่ ใส่เข้าไป ให้แน่ผาเนี่ยบอกแล้วให้ใส่แมสหูบ่อายไม่ต้องสิปลอดภัย ไอ้ผาถอดแท่ยางใส่เข้าไป
หยอกหยอก
อย่าถอดอีกเด้ออาย
โอ้ยแมทวิเศษเนาะ หอมหานแม่
อ้าย
อ้าวทิดมัน
เอ้า พวกมึงเป็นไผ
เอ้า
กับปานเทพปานเทพ
ปานเทพ
เออขี่เมาขี่เมา
ปานเทพใส่วะ
มันบ่ได้นี่บักบานเอาใส่มือมึงยังบ่เศร้าบ่เนี่ยฮะ
เฮ้ยมาใส่มงใส่มืออีหยังบ่มีดอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีแต่โควิดเฮ้ยพวกโควิดทุกตัวมาใส่แมสอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องยัน ซุ่มข่อยฉีดวัคซีนมาแล้ว
เจ้าฉีดเอียมาแล้ว
เอายากูก็ฉีดไฟเบอร์พุ่นแล้ว
เฮ้ยจะจอกกระจอกของกูนี่ของกูนี่
ยัง
สี่แพ็คสี่แพ็ค
โอ้ยมึงข่อยเห็นคุณฉีดแว่กล้าพุ่น เพื่อมึงก็ไล่สาราปากฮาเนี่ยของกูนี่ของแท้ยาดีกูฉีดแอนตาซินมาแล้ว
มันยาแก้ปวดท้องเนี่ย
โอ้ย
นี่ไปไปกันไง
นี่อะไรนี่ยาแก้อัลไซเมอร์
มันแก้อัลไซเมอร์ได้อีหลีบ่
อีหลีแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงมือเฮ้ยโควิดโควิดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเด้อยุคของยุคของ social distancing
โอ้ผมเป็นหยังผมเป็นหยัง
มาก่อนมาก่อน
มามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแห้งดิ
ไว้พวกมึงเนี่ยฝ้าพวกหมาหนูมึงตายเลยนะ พี่ปานโอ้
พี่ปาน พี่มัน
พี่ปาน
พี่มัน
โอ้ยหมาคือเหม็นแท้โอ้ยหมาทะลุแมสเลยไหม
เฮ้ย
เอ้าบักปานเทพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว
เฮ้ยบักออด เฮ้ยบักเพียว
เฮ้ยจำได้แล้ว จำได้แล้ว เอ้า มึงจื้อได้เหรอที
เอ้าจื้อได้หรือไหมซุปเฮาหมูกันดิแม่
เฮ้ย แสดงว่าเอาไซเมอร์เจ้าเศร้าแล้วเฮ้ยเอาไซเมอร์เจ้าเศร้าแล้วเฮ้ยโอ้ยมามามา
แพน ไก่จักหน่อยได้บ่
บ่ได้เด้ผา social distancing ห่างกันหนึ่งเมตร
มันต้องที่สี่เลยบ่
จังสี่ละอ้ายวิอ้ายนี่พอเลิกละมั้งอ้ายไปเปิดกล้องทำแม่ เอาเดี๋ยวได้อ้ายค่อยๆเด้อ อ่ะอ่ะ อ๋อ
พี่อ้าย เริ่มพิธีเลยครับ
เอาละเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวตั้งใจเฮ็ดพิธีสู่ขวัญกันเด้อแต่งกันแล้วจะได้มีโชคมีลาภ มีก้อย มีสุขเล็กอืมก้อยหมดเลยจะซื้อดอก
เดี๋ยวไอ้ที่หมาไปยาคือบ่ใส่แมสไอ้เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวโหบอกมันอันตรายเจ้าเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวจะไหนบ่สมควรเลย
แพนไอ้ทิดหมานแล้วอยู่ในโทรศัพท์
สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดีเป็นมือสีมือได้สีกันเด้ เอาให้คุ้มค่าสินสอดเอากันให้ซอดแจ้งให้มีความสุขแห้งๆกันเด้อ สู่ อันนี้ test test ซื้อๆวอร์มเสียงกันนะวอร์มเสียงคือว่า
ถ้าอีน้องนั้นเป็นยาดม
สาวแพนลั่นจวนยินดีน้ำเด้อขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเฮ็ดกันแห้งๆอุ้ย
มีความสุขหลายๆเด้อเอากันหลายๆเฮ้ย เอาใจกันหลายๆเข้าใจบ่มีแห้งมีแห้งเด้อ
ไอ้ที่เพิ่นก็ขออวยพรให้ถือไม้เท้ายอดทองอันกระบองยอดเพชรเด้อจ้าเด้อ
ขอให้มีความสุขหลายๆหนักนิดเบาหน่อยกับค่อยๆเด้อเดี๋ยวบานสิพังแห่บ่แมนให้อภัยการเด้อไปแห่กันบนเตียงคนเด้อขอให้มีความสุขหลายๆมีลูกหลายๆเด้อ
ขอให้สาวแพนกับบังผารักกันนานๆมีความสุขกันนานๆเด้อ
ขอบคุณครับ
จะได้อารมณ์ดี
ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ย เจ้าบ่าวเจ้าสาวดิเหมาะสมกันดีเนาะตั้งกิ่งห้องใบหยกขอให้ถือกระบอกเพชรเด้อ
โอ้ยไม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชร
ไอ้รอแบบดูซื่อ อยากให้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนี่ยจูบกันแน่
บ่ต้องเลยไอ้ปานเทพย้อนเจ้าหั่นล่ะ
เป็นยังอ่ะ
ก็ย้อนอ้ายล่ะให้พาหลังกินเหล้าต่อจากอ้ายเห็นบ่นี่ไก่กันก็บ่ได้เจ้าน่ะบ่ใส่หอดแม่
ตี ใช่กันเลยอ่ะ
โอ้ยบ่ทันแล้ว
ไอมาขอกินข้าวสักคำคงบ่ใจดำอายขอคำว่าฮัก ถ้าอีน้องนั้นเป็นยาดม
ไอ้บ่เรื่องใครติ
เป็นลม
เออ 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 โอ้ยนอเป็นตาลีตนไก่ทาย้อนไก่โตแม่เบิดเรา